สวัสดีครับผมแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมครับเรามาพบกันประจำงวดวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับผมครับก็มีแนวทางข้อมูลมานำให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางนะครับผมสิบเลขเด็ด เลขดังแม่ทำเนียมนะครับผมครับงวดก่อนก็เข้าสองตัวตรงนะครับผมครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผมก็ไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับผมประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผม ของแม่ทำเนียมนะครับที่ให้ไว้นะครับผมครับสิบเลขเด็ดนะครับก็สองห้าเข้าตรงๆนะครับผม สองห้านะครับผมงวดนี้เราก็มาตามดูนะครับผมว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับผมก็ตามมาด้วยนะครับ แนวทางและก็ข้อมูลของเลขนำลาภนะครับผมเลขเลขนำลาภก็เข้าสองตัวตรงนะครับผมก็ทำไว้ในคลิปเดียวกับของแม่ทำเนียมนะครับผมเลขนำลาภนะครับผมครับประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับอยู่ชุดเดียวกันกับของแม่ทำเนียมนะครับเลขนำลาภนะครับผมก็เข้าสองห้านะครับผม สองห้าเต็มๆนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมนะครับของงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่ด้วยกันนะครับผม ครับแล้วตามมาด้วยม้าสีหมอกนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยนะครับแนวทางและข้อมูลของอาจารย์กกนะครับผมงวดก่อนก็เข้าสองตัวตรงนะครับผมก็ของอาจารย์กกก็ทำอยู่ในชุดเดียวกันกับของแม่ทำเนียมนะครับประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผมของอาจารย์กกนะครับผมครับ ก็เข้านะครับผม ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับล่างเต็มๆนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับงวดนี้เราก็มาลุ้นนะครับว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับผมก็มาชมกันนะครับของงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับผม ครับผมก่อนจะไปติดตามนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับผมก็มาชมนะครับผมแนวทางนะครับสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียมนะครับผมงวดนี้มีอะไรให้เด่นๆนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผมครับสิบเลขเด่นนะครับตัวที่หนึ่งนะครับผม ตัวที่หนึ่งก็สองแปดนะครับผมครับสองแปดก็ยังตามกันอยู่นะครับผมเป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับผมสำหรับสองแปดนะครับผมครับตามมาด้วยหกเก้านะครับผม ครับหกเก้าก็ยังตามกันอยู่นะครับผมก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับผมสำหรับหกเก้านะครับผมครับตัวต่อมานะครับตัวที่สามนะครับผมก็เป็น แปดเก้าครับแปดเก้าก็ยังเป็นเลขตามอยู่นะครับผมเป็นวันพระราชสมภพนะครับสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงนะครับผมพระชนมายุแปดสิบเก้าพรรษานะครับผมก็สำหรับแปดเก้านะครับผมครับตามมาด้วย เก้าห้านะครับผมตัวเด่นตัวที่สี่นะครับผมเก้าห้า ครับเก้าห้าก็ยังเป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับผมครับผมถ้าเป็นเลขสามตัวนะครับผมก็ใส่นะครับ สี่เข้าไปนะครับผม ครับเป็นสี่เก้าห้านะครับผมครับเป็นเลขสามตัวสำหรับท่านใดที่ชอบเลขสามตัวนะครับผม ครับตัวต่อมานะครับตัวที่ห้านะครับผม ตัวที่ห้านะครับสอง สี่นะครับผมครับสำหรับสองสี่นะครับผมก็เป็นเลขตามของงวดที่ผ่านมานะครับครับก็เป็นวันเข้าพรรษาหรืออารัหบูชานะครับสำหรับสองสี่นะครับผมครับตัวต่อมานะครับผมตัวที่หกนะครับผม ก็ สองหกนะครับผมครับสองหกนี่ก็เป็นวันเกิดอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะครับผมเกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับผมครับผมสำหรับสองหกนะครับผมครับตามมาด้วยนะครับตัวที่เจ็ดนะครับหนึ่ง สองนะครับผมครับสำหรับหนึ่งสองนี่ก็เป็นวันพระบรมราชินีสมภพสมเด็จพระบรมราชินีนะครับพันปีหลวงนะครับผมพระพระราชสมภพสิบสองสิงหานะครับสอง สอง สี่ เจ็ด ห้านะครับผมครับสำหรับหนึ่งสองนะครับผมครับตัวต่อมานะครับผม เจ็ดหกนะครับตัวที่แปดนะครับผมเจ็ดหกนะครับ ครับเจ็ดหกนี่ก็เป็นอายุของบิ๊กป้อมนะครับผม ครับเจ็ดสิบหกปีนะครับเจ็ดหกนะครับผมครับตัวต่อมานะครับผมหนึ่ง ศูนย์นะครับตัวที่เก้านะครับผมครับก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับผมครับตัวต่อมานะครับ เจ็ด สองนะครับตัวที่สิบนะครับผมครับสำหรับเจ็ดสองนะครับผมก็เป็นอายุของนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับเจ็ดสิบสองปีนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางนะครับสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียมนะครับก็นำมาฝากทุกท่านไว้พิจารณานะครับผมครับก็งวดที่แล้วก็เข้าสองตัว เต็มๆนะครับผมก้อนนี้ก็ลองมาลุ้นกันก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ครับก่อนจะไปติดตามนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งนะครับติ้งๆนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล นะครับผมถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมครับมาตามต่อที่แนวทางและข้อมูลของเลขนำลาภนะครับผมครับก็เข้าสองตัวตรงๆเลยนะครับสำหรับเลขนำลาภนะครับผมงวดนี้เราก็มาลุ้นมาชมกันนะครับครับที่ให้เด่นนะครับผม ก็เป็นเลขสามตัวก่อนนะครับเลขสามตัวก็จะเน้นที่ ห้า หก สาม นะครับผมแล้วก็ ห้า สอง สาม นะครับผม ครับนี่สามตัวนะครับชุดสามตัวก็นำมาฝากให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านที่ชอบชุดสามตัวนะครับผมครับอันนี้เด่นนะครับชุดสองตัวนะครับผม เด่นบนนะครับผมเด่นบน ให้หก กับสองนะครับผมครับ ก็เลขสองตัวนะครับผม สองตัวก็มีหก สามนะครับก็กลับด้วยนะครับหก สาม หก สี่ สอง สี่ นะครับผม สอง เจ็ดนะครับสอง สามนะครับชุดสองตัวนะครับผมเด่นบนนะครับครับคราวนี้มาดูเด่นล่างนะครับผม เด่นล่างนะครับผมให้แปดกับ เจ็ดนะครับผมครับผม สำหรับเน้นแปดนะครับก็แปดศูนย์นะครับผม ตามมาด้วย แปดเก้านะครับผมตามมาด้วยแปดห้านะครับครับเน้นเจ็ดก็เจ็ดห้านะครับผม เจ็ดเก้านะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับผม ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขนำลาภนะครับผมครับตัวที่ให้สำหรับนำลาภให้เน้นๆนะครับ เน้นก็จะเน้นที่หกสามนะครับผม เน้นหกสามนะครับแล้วก็เน้นสองสามนะครับผม แล้วล่างก็จะมีนะครับแปดเก้านะครับผมแล้วก็เจ็ดเก้านะครับผม ครับงวดที่แล้วนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ นำลาภนะครับผมก็ให้เน้นนะครับให้เน้นเน้นสองห้านะครับ งวดที่แล้วก็เน้นห้าสาม หกสาม สองห้า ห้าห้านะครับที่ให้เน้นนะครับก็เข้าสองห้าเต็มๆนะครับงวดนี้ก็มาเน้นนะครับ หกสาม สองสาม แปดเก้า เจ็ดเก้านะครับก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ครับผมก็มาตามต่อที่แนวทางข้อมูลของม้าสีหมอกนะครับผมครับม้าสีหมอกนี่ก็เป็นนะครับผลงานก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับผมงวดที่แล้วก็หลุดไปนิดนึงนะครับผมงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับผมครับเด่นที่ให้ไว้นะครับผมเด่น เด่นบนนะครับผม ให้ห้ากับ แปดนะครับผมครับชุดสองตัวก็มีนะครับ ห้าหนึ่ง หนึ่งห้านะครับผม ห้าหก หกห้านะครับผมตามมาด้วยแปดหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับผมตามมาด้วยแปดห้า ห้าแปดนะครับห้าแปดแปดห้านี่ก็ยังดังอยู่นะครับก็ยังตามกันอยู่นะครับผมสำหรับห้าแปดแปดห้านะครับผมครับมาดูเด่นล่างนะครับผม ครับเด่นล่างนะครับผม เด่นล่างก็จะมีนะครับเด่นหนึ่งกับหกนะครับผมครับถ้าเป็นหนึ่งนะครับ ก็หนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะครับผมแล้วก็หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับผมครับถ้าเป็นเลขหกนะครับก็หก สาม นะครับ สาม หก นะครับแล้วก็หก เจ็ด เจ็ด หก นะครับผมครับ นี่คือชุดสองตัวนะครับผมแล้วก็ข้อมูลนะครับชุดสองตัวของม้าสีหมอกนะครับผมครับก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผม ครับมาตามต่อที่แนวทางข้อมูลของอาจารย์กกนะครับผมงวดก่อนก็เข้าสองตัวตรงๆเลยนะครับผมงวดนี้เราก็มาลุ้นมาชมกันนะครับว่ายังจะเข้าอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผมครับผมสำหรับอาจารย์กกนะครับให้สามตัวเน้นๆมาเลยนะครับผม หนึ่ง สอง แปดนะครับผมสี่ เจ็ด ห้านะครับผมเก้า สอง สามแล้วก็เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับผมครับก็นำมาฝากทุกท่านพิจารณาดูนะครับชุดสามตัวนะครับผมครับสำหรับท่านใดที่ชอบชุดสามตัวนะครับผมคราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับผมชุดสองตัวก็มีให้เน้นๆมานะครับ ก็สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ สองนะครับและตามมาด้วยนะครับสอง สาม สาม สองนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย สอง ห้า ห้า สองนะครับตามมาด้วย สอง แปด แปด สองครับ ครับอันนี้สองครับสอง ห้า ห้า สองงวดที่ผ่านมาก็ดังมากนะครับครับเราก็พิจารณาดูนะครับผมเพราะออกไปแล้วไม่แน่อาจจะออกอีกก็ได้นะครับผมครับ แนวต่อมานะครับแนวทางต่อมานะครับ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับผมตามมาด้วยเจ็ด สาม สาม เจ็ดนะครับผมตามมาด้วย เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะครับตามมาด้วยเจ็ด แปด แปด เจ็ดนะครับผมครับก็มีชุดระวังเบิ้ลนะครับผม ก็ระวังเบิ้ลนะครับ ครับ ชุดระวังเบิ้ลนะครับก็มีนะครับสอง สองนะครับกับ เจ็ด เจ็ดนะครับผมครับก็พิจารณาดูนะครับเลขที่ชนนะครับที่ชนนะครับก็จะมีชนกับของ เลขบอกลาภนะครับก็สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสองนะครับชนกับนะครับเลขบอกลาภนะครับผมครับเลขที่ชนสำนักอื่นก็จะมีเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับชนกับม้านำโชคนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลนะครับผมของอาจารย์กกนะครับผมก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผม ก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็หยิบจับในชุดสี่สำนักนี้นะครับผมก็พิจารณาแล้วนะครับถ้าชอบก็ตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบเก็บไว้เลยนะครับชุดนี้เป็นชุดเด่นเลยนะครับก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับผมครับก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับถ้าพิจารณาดูแล้วชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผม ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมถ้าอยากได้ชุดเด่นๆนะครับเลขเด่นก่อนใครนะครับผมก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมและก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมครับก่อนจากกันนะครับผมก็ขอย้ำเตือนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับพี่น้องคอหวยรัฐบาลนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับผมข้อมูลและแนวทางของเลขเด็ดนะครับเลขหวยงวดนี้นะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆทุกท่านนะครับผมและก็ทุกสู่ทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับ